ปุ้ยนิสสันสวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มปุ้ยจะพา มาชมรถนะคะนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่น SL นะคะ ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยจะพาชมรอบคันนะคะว่าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้แต่งรอบคันเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อความดุดันนะคะ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนด้วยนะคะ คือเพิ่มเติมลงไปให้มันดูดุดันและลงตัวนะคะ ใส่สเกิร์ตชุดนี้เป็นชุด sporty นะคะ แต่งให้รอบคันแบบนี้เลยค่ะ มีชิ้นหน้า ชิ้นข้างสองข้างแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตัวล้อแม็กเราก็เปลี่ยนให้นะคะ จากเดิมมันเป็นล้อกระทะค่ะ ตัวนี้เป็น 255 R18 นะคะ พร้อมกับใส่ตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตัวนี้ได้นะคะ สีน็อตซิ่งน็อตแต่งอะค่ะ อยากได้เป็นสีอะไรก็สามารถเลือกได้นะคะ ด้านข้างประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ กระจกมองข้างค่ะ เราแรปสีดำให้กับลูกค้าตัดกับขอบสีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวรถสีแดงนะคะดำตัดแดงล้อแม็กสีทองลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูสเกิร์ตด้านท้ายกันค่ะ
ชุดสเกิร์ตติดให้เต็มคันแบบนี้นะคะ
ทั้งเท่ทั้งหล่อ สุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ตัว SL ค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ รอบคันก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักเพจน้องปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ นิสสันรามอินทรานะคะกม.4 ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปุ้มปุ้ยไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ